สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เลขเด่นม้าสีหมอกคูณสองนะคะ ม้าสีหมอกคูณสองงวดประจำวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เอามาให้ท่านพิจารณาเพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันนะคะ เลขเด่นม้าสีหมอกคูณสองนั้น เด่นอะไรบ้างเรามาชมกันเลยจ้าเลขเด่นม้าสีหมอกคูณสองงวดนี้ เรือรั่นสนั่นเมืองเด่นเก้านะคะ เด่นเก้าและก็เลขล่างเด่นศูนย์ก็มีเก้าหนึ่งเก้าสี่มีหนึ่งศูนย์กับสี่ศูนย์นะคะ ม้านำโชคเด่นหนึ่งกับห้าส่วนเลขล่างเด่นหกเก้านะคะ ใบตรวจเขียวเด่นหนึ่งล่างเด่นห้าเซียนเจ้ามือเด่นสี่เด่นหนึ่งมั่นใจอีกแล้วเด่นห้าเด่นสามคนรวยโชคเด่นหนึ่งเด่นห้าล่างเด่นสี่เด่นเจ็ดเอชอบตัวนี้นะคะ ชอบสี่นะคะ ชอบสี่ชอบเลขสี่งวดนี้ชอบเลขสี่นะคะ มั่นใจอีกแล้วเด่นห้าล่างสามคนรวยโชคเด่นหนึ่งกับห้าล่างเด่นสี่กับเจ็ดหน้านี้น่าจะเด่นหนึ่งมากที่สุดนะคะ เด่นหนึ่งแต่ว่าเอสชอบแปดสี่นะคะ ชอบแปดกับเลขสี่แล้วก็หนึ่งนะคะ ส่วนมากจะเด่นหนึ่งนะคะนี่นี่ค่ะ เด่นหนึ่งเด่นหนึ่งเด่นสี่นะคะ เด่นหนึ่งเด่นสี่นะคะแม่นชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์เด่นหนึ่งล่างหกม้าวิ่งที่มาชนกันก็คือหนึ่งนะคะ เลขหนึ่งเป็นเลขที่มาชนกันเนาะหนึ่ง หนึ่งก็มาแรงเนาะม้าสีหมอกคูณสอง หนึ่งมาชนกัน แล้วก็อาจารย์ลูกบอลก็หนึ่งห้านะคะ ล่างสองหก แม่นซุปเปอร์แมน แปด ล่างศูนย์นะคะ มาดูเลขสองเลขก็เด่นหนึ่งเด่นเจ็ด ลุงดำหนวดแดงเด่นห้าเด่นหนึ่ง แปะกงสอง แอดชอบตัวนี้นะคะ กล้าท้าพิสูจน์ก็ มาสี่นะคะ หรือจะเป็นแปดหนึ่งสี่ หรือจะเป็นหนึ่งสี่แปด นี่คือเลขเด่นม้าสีหมอกคูณสองนะคะ ส่วนสี่สำนักนี้ เด่นห้านะคะ นี่สี่สำนักนี้เด่นห้านะคะ ห้าอันนี้ก็เด่นห้า นี่ค่ะ นี่ก็เด่นห้า นี่ค่ะ สี่สำนักนี้เด่นห้านะคะ ตัวเดียวเด่นสี่นะคะ เลขแม่นชัวร์เด่นห้าเด่นเจ็ด กระต่ายทองเด่น แปดเด่นสามนะคะ สิงห์ทองคำเด่นห้าเด่นสี่ สิงห์ทองคำเด่นห้าเด่นสี่ นี่ค่ะ ทรัพย์ในซองศูนย์กับหก รวยระเบิดสามสองไม่เหมือนเพื่อนเอาเก้าสองเนาะ ยอดภูดะเด่นสี่หนึ่ง หมูเซียนเด่นหนึ่งนะคะ สายฟ้าผ่าเด่นสี่เด่นเจ็ด ล้วงละ รับล้วงลึกเด่นเจ็ดนะคะเด่นเจ็ด แล้วก็เด่นศูนย์ เลขทรงพลังเด่นสามนะคะ นี่เด่นห้าเด่นเจ็ด อันนี้ก็เด่นห้า เด่นห้าเด่นเก้านะคะ พระเอกตัวจริงเด่นห้าเด่นเจ็ด นี่ก็เด่นเจ็ด ถ้าเรามาดู ดูหกอาจารย์นี้นะคะ เด่นห้านะคะ เด่นห้านี่ค่ะ เด่นสี่นะคะ เด่นห้าเด่นสี่นะคะ แต่ว่าอันนี้มาชนกันก็คือเด่นเจ็ดนะคะ สายฟ้าผ่ากับรับล้วงลึก เด่นเจ็ด เบอร์ชัวร์จริง ห้าเจ็ด เราจะจับตัวไหนดี จับอาจารย์ไหนดีคะ หรือบนจะเด่นห้า ถ้าบนเด่นห้า ถ้าตรงกับตัวนี้ก็เด่นห้า ห้าแปดนะคะนี่ เด่นห้าแปด นี่ค่ะ บนเด่นห้านะคะ นี่ อันนี้ก็เด่นแปดเนาะ บน บนเด่นห้านะคะ ถ้าจะให้แอดสรุปเนาะ ถ้ามาดูตัวนี้ ก็ยังเด่นห้าเช่นกันนะคะ บนเด่นห้าเนาะ หรือจะเป็นเลขห้าแปด ส่วนเลขท้ายนะคะ เลขท้ายแอดคิดว่า เรามาสังเกตดูตัวนี้นะคะ ท้ายจะตรงกันก็คือเลขเจ็ดนะคะนี่ เจ็ด ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะคะ จะได้ไม่พลาดงวดต่อไป เลขเด่นงวดนี้ ม้าสีหมอกคูณสองนะคะ เด่นห้า เด่นแปดนะคะ แล้วก็เด่นสี่นะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่ท่านกดไลค์กดติดตามก็ขอให้ท่านจงมีโชคลาภลอยนะคะ สวัสดีค่ะ